สวัสดีเพื่อนๆชาวช่อง ที เค ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะครับเกม Ragnarok Online Mobile Classic นะครับผมนะฮะก็เป็นเกมที่เปิดมาสักพักแล้วนะครับผมแล้วตัวผมเนี่ยก็เล่นอาชีพพระจนถึงคลาส Archbishop แล้วนะครับผมนะสวัสดีก็จะมาทำไกด์นะครับ นะพระ Archbishop สาย Magnus นะครับผมก็จะเป็นสายที่เอาไว้ใช้เล่นฟาร์มนะครับล่าบอสนะครับผมก็จะเห็นว่าผมเนี่ยก็ไปล่าบอสนะเอาสายไปนั้นไปล่าบอสนะครับนะของไม่ได้แพงมากครับก็ไปล่าได้นะครับผมนี่เห็นไหมผมก็ได้ MVP มานะครับผมนะก็เห็นว่าเออเป็นสายที่แบบเออไปลงไปล่าบอสได้ง่ายก็เลยอยากจะมาแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆนะครับผมว่าเราจะเล่นบิวยังไงอัพ status ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับของสวมใส่อย่างไรนะครับผมนะฮะ อ่ะโอเคไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยกันดีกว่านะครับผมอ่ะ ทีนี้ก็เอาเริ่มจาก เบื้องต้นก่อนเลยนะครับผมเรามาเริ่มดูที่ stat กันก่อนเลยละกันนะครับผมอ่ะ status เนี่ยเราก็จะเดินไปที่ int กับ dex ก่อนนะครับผมค่า int ก็ ขึ้นอยู่กับก็จะขึ้นเกี่ยวกับค่า เอ็ม เอ ที เค เนาะนะครับผมนะครับยิ่ง int เราเยอะก็ เอ็ม เอ ที เค สูงขึ้นไปนะครับผมนะนอกจากจะมีค่า int แล้วจะมีค่า dex นะครับเป็นที่เป็นค่าหลักรองลงมานะครับผมเรื่องค่า dex เนี่ยนะครับ ซึ่งตัวเกมก็ได้บอกเอาไว้ดีพอสมควรเลยนะครับว่าค่า dex ของเราเนี่ยนะครับผม ทุกๆ สามสิบ dex นะครับจะมีลด เวลาไล่นะครับ หนึ่ง วินาทีนะครับผม อย่างตอนเนี้ยผมลดได้ห้าวิใช่ไหมครับผมแล้วถ้าผมกด skill buff เนี่ยมันก็จะเป็นหกวิอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่านี่ผมกดไปดูฟิวปุ๊บนะครับเนี่ยลดไล่เป็นหกวิแล้วครับเพราะว่า dex ผมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วนะครับผมก็หลักๆก็จะเล่นเรื่องลดไล่แล้วก็เลือกค่า int กันไปก่อนนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะ อ่ะเพื่อจะสงสัยว่าตัว skill มันเนี่ยมันล่าบอสได้จริงๆหรือเปล่านะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นที่ผมไปล่า Dark Lord นะครับผมอ่ะ นะครับเดี๋ยวไปดู damage กันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะเจอและ Dark Lord นะครับ ไปวางแม็กนัทไว้บึ้มบึ้มไปเลยนะครับไปลุยนะครับผมอู้โดนเข้าไปเท่าไหร่นะนะ โอ้เพื่อนๆดูครับโอ้เลือดไหลเป็นน้ำนะ Dark Lord นี่แบบหือ ไหลโจ๊กๆเลยนะผมโดนไปน่าจะตอกน่าจะเด้งละสี่แสนเลยนะผมโอ้อย่างโหดนะครับโอ้โหแป๊บเดียว Dark Lord จะตัวปลิวแล้วครับ นะ คือด้วยความแม่นั้นมันเป็น skill บ่อนะครับผม damage จะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเราวางทับไปเรื่อยๆเนี่ย damage ก็จะทวีคูณไปเลยนะครับผมงั้น ดี พี เอส เท่าไหร่เนี่ยผมก็ไม่รู้นะฮะแต่แบบโอ้แป๊บเดียวคือบอสละลายตายไปแล้วครับ <laughs> นะครับอย่างโหดเลยนะครับอ่ะ อ่ะผมพามาดูอีกตัวหนึ่งแล้วครับผมอ่ะอย่าง Dark Lord มันเป็น demon นี่มันก็ตีง่ายใช่ไหมอ่ะเรามาตี Dark Time Holder แล้วกันนะครับผมนะ Time Holder นี่ผมล่าตั้งแต่เป็น High P แล้วนะครับผม นะครับอันนี้เป็น Army Shop นี่คือง่ายกว่าเดิมอีกนะครับโอ้โหคราวนี้ดูดิครับอืมโอเคแหละมันก็มีตีแบบกัดเราเจ็บบ้างนะครับแต่นี่ก็คือ damage ก็ไม่ได้แย่นะครับเนี่ย โอ้โหดูเลขเด้งขึ้นรัวๆแล้วผม นะครับเนี่ยเลือด Dark Time Holder นี่ไหลไปน้ำเลยฮะโอ้โห นะครับ โดนไปก็น่าจะประมาณทีละแสนกว่านะ เจ็บกันนะ นะครับเนี่ยดูตัวเลขขึ้นเลยนะครับ อืมสองสองแสนสามแสนนะครับสามแสนสามครับโห damage ที่โดนนะครับทีละสามแสนสามเด้งขึ้นไปเลยครับโอ้โห นะครับ damage เบิ่มๆนะฮะ ตีเข้าไปครับผมตือตือตืออ่ะ skill มากระหลบสักนิดนึงนะครับโชว์เคเล็กน้อยนะครับ คือเนี่ยแหละครับคือความที่แม็กนัสเนี่ยมีความพิเศษก็คือด้วยความที่เป็น skill บ่อครับผม damage เห็นว่าเอ๊ะสามสี่แสนเองมันจะไปสู้อาชีพอื่นได้หรอนะผมคือเป็นความที่ skill เป็นบ่อ damage เป็นแบบ เกิดเรื่อยๆนะผมถ้าเราวางบ่อซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ damage ก็จะพุ่งเป็นทวีคูณนะครับผมนะครับ ก็ไปสู้ก็คือวัดกับอาชีพอื่นพอได้เลยนะครับให้ดู damage คือผมก็ล่าบอได้นะคือไม่ค่อยมีใครมายุ่งเท่าไหร่ นะครับ สู้ได้แน่นอนนะครับเปียวปึ้งแตกเรียบร้อย เอ็ม วี พี ขึ้นหัวเสร็จแล้ว นะครับ อ่ะแล้วทีนี้ในส่วนของ skill ล่ะนะครับเราจะอัพ skill กันยังไงนะครับผมอ่ะ skill ก็เบื้องต้นก็มาทางนี้เลยนะครับผมเอาแต่คลาสแรกก่อนเลยครับก็คือนะครับก็ จริงๆก็อะไรก็ได้หลักๆก็จะเป็น Blessing สิบห้านะครับ Increase เอ จี สิบ ช่วงแรกจะไปแค่สิบนะเพราะเดี๋ยวเราปลดช่วง High P เนี่ยครับพอ job เราสูงขึ้นนะครับเหมือนจะข้ามห้าสิบขึ้นไปนะครับสามารถอัพได้สิบห้านะครับผมอัพสิบห้า สิบไปนะครับ อัพ Reward หนึ่งนะครับแล้วก็ Light Shield เต็มห้านะครับส่วนที่เหลือก็แล้วแต่เนาะ แต่เพื่อนๆเลยนะครับผมช่วงแรกตอนปั้น Acolyte มาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะอัพ Holy Light Strike เล่นไปก่อนนะครับผมนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรีทีหลังอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะ ต่อมานะครับ skill ส่วนที่เป็น Priest นะครับผมหลักๆที่ใช้ก็จะเป็น skill Magnus นะครับผม Magnus นะครับ Magnus ตัวนี้นะครับผมนะครับ skill Magnus เนี่ยก็จะมีค่าไหลอยู่ที่ประมาณแปดวินาที cast delay ประมาณ สามจุดห้า วินะครับผมเหมือนจะไม่มี fix cast นะนะครับเพราะงั้นก็ถ้าทำ วี ที ได้แปดวิก็คือไล่ไล่หลอดนะครับผมอ่ะ นะแล้วก็ใช้ Blue Gem อยู่ในการไล่นะครับนะที่ต้องอัพเต็มยี่สิบก็คือมาเป็น skill หลักของเรานะครับผม นะ ส่วน Turn Undead เนี่ยที่เราอัพเต็มยี่สิบเลยนะครับก็เพราะว่ามันจะมีในส่วนของนี่ครับนะ ถ้าเราอัพเต็มยี่สิบเนี่ยมันจะเพิ่มตัวคูณ skill ให้อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมก็ทำแมกนัสเราเนี่ยแรงขึ้นมากๆเลยนะครับผมอ่ะหลักๆของ skill Priest เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของ skill แมกนัสนั่นเองนะครับผม อ่ะ ส่วนของแมกนัสนั่นเองนะครับทีนี้ก็อยู่ที่ตัวที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วนะเพื่อนอาจจะอัพอากอเรียเพิ่มอาจจะอัพแมนิฟิแคทเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าแล้วก็อาจจะมีแอดเปอร์ซิโอนะครับผมเพราะว่ามันจะมีส่วนช่วยให้แมกนัสเราแรงขึ้นนะครับมันอยู่ที่เฟืองเนาะนะครับผมอืม ส่วนเพื่อนจะอัพชุบสี่อัพชุบหนึ่งอันนี้แล้วแต่เห็นว่าว่าแนะนำว่าอัพชุบให้มันหนึ่งหรือสองก็พอนะเพราะว่ามัน delay มันเยอะเนาะ นะครับผมอ่ะ แล้วก็ Sanctuary สักสิบอะไรเงี้ยก็อัพให้มันครบๆมานะครับเพราะที่เหลือมันก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้ว นะครับ Imposition ไปนั้นก็ไม่ได้ใช้นะครับต่อไปเป็นสกิล High Priest กันบ้างนะครับ สกิล High Priest จริงๆก็หลักๆก็คือเราอัพไปทางผ่านแหละนะครับผมก็ไปอะไรเทน่าไปทางผ่านเนาะแล้วก็ Angelus กับ Assumption นะเอาเป็นสกิลป้องกันตัวจะโดน damage เบาลงลดไล่นะเผื่อตอนช่วงช่วงที่เราเล่นแม็กนัสอยู่เรายังขาดลดไล่อยู่ก็อัพ Suffragium ไปนะจะได้ช่วยลดไล่ให้ด้วยนะครับผม จะได้ไล่ไวขึ้น นะครับแล้วผมก็มาลง Safety Wall นะเอาไว้ ยืนสู้บอสอะไรอย่างนี้นะครับ มี Safety Wall ก็ช่วยได้เยอะนะครับผม ก็เดี๋ยวว่าหลัก skill High Priest ผมก็ลงไม่ได้เยอะนะครับส่วนใหญ่ก็ไปลงอย่างอื่นต่ออย่างพวก skill Priest เนี่ยลงเยอะเลยนะแล้วก็ลง Acolyte ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับที่เหลือก็แล้วแต่แหละจะอัพ Decrease Agi ก็ได้นะอันนี้เผื่อเพื่อนไปไปเล่น Guild War อะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าอันนี้เป็นสาย พี วี อี เนาะนะครับ อ่ะต่อไปสกิล Archbishop นะครับหลักๆก็สกิลที่ใช้หลักๆก็จะมี Exhaust นะครับผม Exhaust เนี่ยก็จะเป็นสกิลที่เปลี่ยนเป้าหมายในการโจมตีของเรานะครับให้เปลี่ยนเป็นธาตุ Dark ก็คือนะครับหรือธาตุมืดเองนะครับผมซึ่งแมกนัสของเราเนี่ยเป็นธาตุแสงเนาะมันก็จะชนะธาตุมืดนะครับก็ทำให้ monster เนี่ยโดนแมกนัสแบบรุนแรงเพิ่มขึ้นแบบเต็มเต็ม max เลยนะครับผมนะฮะ ก็อัพไว้ประมาณหนึ่งก็โอเคครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยก็ทำให้เขาเปลี่ยนธาตุได้แล้วนะแต่เกิดอยากจะให้โดน damage เบาลงด้วยก็อัพสักสิบก็ได้นะครับถ้าพอให้เหลือพออะไรอย่างนี้นะแต่สำหรับผมผมว่าหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับแล้วต่อไปก็โอราทิโอนะครับโอราทิโอเนี่ยอัพไว้เพราะว่าเขาจะได้โดนธาตุแสงเราแรงขึ้นนะครับผมก็เวลามอนโดน debuff นะครับบอสก็โดนนะโดนเข้าไปเนี่ยก็แรงขึ้นมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลย นะครับแล้วก็ Sacrament เอาไว้ลด fix cast นะเผื่อต้องใช้ buff บางสกิลนะครับผมอ๋อแล้วที่สำคัญเลยก็คือสกิล Comprehend นะครับผม Comprehend เนี่ยจะช่วยลด delay สกิล สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถามว่าเอาลด delay ทำไมนะครับผม ลด delay เนี่ยจะมีผลในการช่วยเรื่องการที่เราจะวางแมกนัสได้เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าตัวแมกนัสเนี่ยก็มี delay เหมือนกัน สามจุดห้า วินะครับผม ถ้าเป็นยังไงลดสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะนะครับอย่างของผมเนี่ยลดไป หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า จุดสี่เจ็ด วินะครับเพราะว่าผมอ่ะได้กินอาหารเอาไว้นะครับผมมันจะมีอาหารลด delay อยู่นะฮะก็ delay ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ลดได้พอสมควรเวลาเราวางบ่อเนี่ยเราก็จะวางบ่อได้แบบ รัวๆเลยนะครับ นี่แบบนี้ครับผมวางบ่อทับไปทับมาได้ครับแล้วตัวเลขมันก็จะเป็นทวีคูณเลยนะครับผมอืม อ่ะเผื่อแบบ เพื่อนๆจะ อยากเห็นนะครับก็เดี๋ยวพาไปดู ตัว damage แล้วกันนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของของสวมใส่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันผมใส่อะไรไปบ้างนะฮะอ่ะ อันดับแรกเลยนะครับอ่าเอาเดี๋ยวเริ่มที่อาวุธก่อนนะครับอ่าถ้าเกิดเราเริ่มต้นรุ่นเนี่ยก็เริ่มใช้อาวุธอันนี้ไปก่อนก็ได้นะครับเป็นอาวุธที่เราจะได้มาแต่ต้นเกมนะครับมันก็พอใช้งานได้นะพอเล่นได้นะผมแต่ก็ไม่ได้แรงมากนะเหมือนไว้ใช้เล่นช่วงต้นนะครับผม แต่ถ้าจะอาวุธของเขาจริงๆเลยนะครับก็จะเป็นอาวุธตัวเนเมซิสนะครับผมนะผมก็ทำบวกสิบเจาะรูไปแล้วนะครับผม <coughs> ตัวเนเมซิสเนี่ยมันก็จะลดค่าไล่ของตัวแมกนัสนะครับมี Turn Undead Holy Light Strike ด้วยนะครับผมเล่นได้สาม skill เลยนะครับ skill ไว้ฟาร์มนะครับเนี่ยสอง skill Holy Light Turn Undead ครับแล้วก็ skill ไปล่าบอสนะครับผม แล้วก็ทุกๆค่าหลักเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ของตัวแมกนัสด้วยนะครับผมนะเป็นคาถาที่เอาไว้เล่นแบบพระสายเวทโดยแท้จริงเลยนะผมทุกการหนึ่งตีบวกเนี่ยก็ได้ damage แมกนัสเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ตีบวกสิบเนี่ยครับ Holy Light Strike ก็จะแรงขึ้นนะครับนี่การนี้ก็ต้องบวกสิบสองนะเพื่อให้ damage แมกนัสมันสูงขึ้นนะครับแต่ก็เล่นตามงบเนาะถ้ามีแรงบวกสิบสองเราค่อยทำนะครับผมอ่ะ แล้วก็ถ้าเรา บวกห้านะครับทุกๆบวกห้านะครับเราจะได้ Holy Light เราจะได้โจมตี Holy แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าบวกสิบจะได้ เอ็ม เอ ที เค บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าบวกสิบห้าก็จะ Magic Damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องแยกกันเนาะอันนี้คือ เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตัวคูณเนาะ Damage ก็คือตัวคูณ Final นะครับผมนะเอาสุดก็บวกสิบห้าเลยนะแต่ถ้าเล่นแบบธรรมดาทั่วไปก็เอาจริงผมว่า เอาสักสิบสองกำลังดีแต่ถ้าไม่ไหวก็บวกสิบอย่างผมก่อนก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับส่วน off ก็แล้วแต่งบนะครับผมก็เอา เอ็ม เอ ที เค ไว้ก่อนนะนะครับ ส่วนการ์ดที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Firebird Jiri นะครับผม Firebird Jiri ก็คือการ์ดใบนี้นะครับผมจะเป็นการ์ดที่เพิ่มช่วยการเจาะเกราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีกการ์ดนึงก็เป็นการ์ด Advancing Miscellaneous นะครับผมซึ่งเป็นการ์ดที่ อ่าตัวเกมเนี่ยมีการแจกนะครับจะเพิ่ม damage ต่อ เอ็ม วี พี และ Mini Boss อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้คราวนี้คือล่าบอสแบบชิวๆสบายๆแรงๆเลยนะครับผมอ่ะ นะครับส่วนผมเลือกเป็นเจาะเกราะนะครับ เพราะที่เลือกเป็นเจาะเกราะเนี่ยเพราะว่านะครับก็เดี๋ยวให้ดูสตั status ของผมก่อนละกันนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเจาะเกราะของผมเนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอีกนิดเดียวก็จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถามว่าทำไมนะครับล่าบอสอะไรนี้เราต้อง concern เรื่องเจาะเกราะด้วยนะครับผมนะก็ขออนุญาตไปอธิบายสักนิดนึงนะครับ ก็ให้ดูตัว monster นะผมเอาอย่างตัวอะไรดีอะ เอาตัวที่ ผมเคยอ่ะอย่าง Mistress แล้วกันนะผม Mistress เนี่ยนะฮะ เอ็ม ดี เอฟ ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยนะครับผมก็อาจจะเจาะ อาจจะถ้าไม่เจาะเลยเนี่ย damage มันจะโดนหารไปเยอะนะครับผมผมก็ไม่รู้นะครับว่าสูตรในการลด damage จะเป็นยังไงนะแต่คิดว่าถ้า ถ้าออกแบบจากตัวเกมต้นตำรับนะครับ ตัว Ragnarok Online เลยเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะใช้ตัวสูตรเหมือนกันนะครับผม เอ็ม เอฟ สองร้อย ก็น่าจะลด damage ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับผมของที่เราทำได้นะครับ ก็อาจจะแบบไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายนะครับ ช่วงบอสต้นๆเนี่ยตัว เอ็ม เอฟ ไม่ได้สูงมากนะครับ หรืออย่างตัวไหนนะที่ผมไปล่าบ้างนะครับเอาอย่างตัวนี้อ่ะตัวนี้ก็ เอ็ม เอฟ แค่ ห้าสิบสาม เองครับมันก็สบายๆครับ อาจจะไม่ต้อง concern อะไรมากครับ อย่างโอชิริสอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ หรืออย่างตัว ที่ผมไปล่าประจำก็อย่างตัวอย่าง Dark Lord นะฮะ เดี๋ยวเลื่อนก่อนอ่ะ Dark Lord อย่างเงี้ย Dark Lord ก็ตัวจริงๆก็ เอ็ม เอฟ ก็ไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างงี้นะครับ แต่แต่แต่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอื่นนะครับอ่ะอย่างตัว Clock ตัวนี้ที่ผมไปตีมา เอ็ม เอฟ สองร้อย กว่านะครับผมอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราไปดูตัวอย่าง เอาตัวนี้ละกันอ่ะลูกชิ้นนะครับ Time Holder นะครับผมตัวนี้ผมก็ไปล่ามาเหมือนกันนะครับ เฮ้ยเห็น เอ็ม เอฟ ไหมครับเจ็ดร้อย กว่าแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราไม่มีเจาะ เอ็ม เอฟ เลยเนี่ยคือ damage เราหายเลยนะครับ หายแบบหายไปเลยนะ damage เราแบบหายเยอะมากนะครับ ก็ หายไปเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ <laughs> คือหายเยอะมากนะครับ เพราะงั้นเจาะเกราะ เอ็ม เอฟ เนี่ยจะสำคัญมากกับสายเวทนะครับผม เพราะงั้นก็พยายามทำของที่บิวกับเจาะเกราะขึ้นมาด้วยนะครับผมอย่างสปาชายอ่ะก็ไปตีสปาชายมา เอ็ม เอฟ เจ็ดร้อย กว่านะครับผม แล้วเขาก็ มี buff damage เบาลงอีกต่างหากนะครับ ยิงเนี่ยเข้าประมาณหมื่นสองหมื่นเองนะสำหรับผมนะ นะครับ อืม หรืออย่างตัว กามนะ เอ็ม เอฟ แปดร้อยนะผมเห็นไหมว่าบอลบอสหลังๆนะครับ เอ็ม เอฟ กับ Def เนี่ยจะสูงมากๆเลยนะผมนะ สาย crit ก็ดีไปครับ เจาะ Def นะครับ แต่สายเวทเราตี เอ็ม เอฟ นะครับเต็มๆนะเพราะงั้นการทำของเจาะ เอ็ม เอฟ นี่จะสำคัญมากครับ เอาไว้ทั้งเรื่องในการลงล่าบอสเนี่ย รวมถึงเนี่ยเอาไปลงร้อยชั้นนะครับ จะสำคัญมากๆเลยนะครับอย่าง Stormy Knight เนี่ยผมก็ไปล่ามาเหมือนกันนะครับ Stormy Knight ผมไปล่ามาเนี่ย เอ็ม เอฟ แปดร้อยเนี่ยครับ คือถ้าเราไม่เจาะ เอ็ม เอฟ เลยนี่คือ damage เราหายแน่นอนนะครับ หายแบบหายไปเลย นะฮะ เพราะงั้นเนี่ยเนี่ยอย่างตัวเชอร์เพชก็หกร้อยกว่านะครับ เพราะงั้นเจาะ เอ็ม เอฟ จะสำคัญมากนะในช่วงหลังๆนะครับ เพราะงั้นก็พยายามบิ้วของก็คือให้หาของที่เจาะ เอ็ม เอฟ ไว้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยนอกจากอาวุธผมเนี่ยมีใส่การ์ดเพิ่มเจาะ เอ็ม เอฟ ใช่ไหม นะครับ อย่างตัวการ์ดน้องนกเบอร์จิลินะครับผม อย่างตัวหมวกเนี่ยเอาจริงก็หมวกที่ดีกว่ามันก็มีนะแต่ผมใส่ Happy Luna ไปนะครับ ก็มันได้มาง่ายๆนะครับต้นเกมนะครับ การ์ดที่ผมใส่ก็เป็นเซียโพคาลิปใช่ไหมครับ ค่าทำประมาณ ห้า เอ็ม นะเนี่ยครับเจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอฟ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ได้ Def อีก สี่สิบ หน่วยนะครับผมทำที่ไหนก็ทำที่นี่เลยครับผม นะฮะมาที่ตรงการ์ดนะครับนี่การ์ด Customize นะฮะนี่ นะครับการ์ด Customize นะครับ อ่ะผมแนะนำการ์ดส่วนรองเท้าก่อนแล้วกันนะครับเจอพอดีนะ Familiar นะผมได้เพย์ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เอามาทำใส่ได้นะ ยี่สิบหก เอ็ม นะครับ ก็ค่อยๆฟาร์มเก็บไปนะครับ จะยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ มันเห็นผลไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็คือให้เน้นทำเจาะเกราะไปก่อน นะครับ เอาจริงถ้าเกิดการ์ดเราไม่มีก็ใส่พิวนี่ได้นะครับ ได้ตัวคูณ skill สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้ดีนะครับผม อืม ซึ่งเราก็ได้เลือกการ์ดบอสอยู่แล้วก็ไปทำเป็นพิวนี่ดาวมาใส่ก็ได้นะครับ damage ก็แรงขึ้นมาพอสมควร อ่าฮะ หรือถ้าสนใจก็เป็นไฟวิชนะครับ ใส่ที่ประดับนะครับ นี่ได้เจาะ เอ็ม เดฟ เหมือนกันนะครับ ยังไงอินเราก็น่าจะถึงนะ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ได้เจาะ เอ็ม เดฟ อีก สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ อืม แต่ผมจะเห็นว่าการ์ดเนี่ยทำไม่แพงเลยนะครับ ก็คือตัว Seal Apocalypse อ้าว ไม่มีให้ทำแล้วเหรอ เอ๊ะ อะไร เหมือนไม่มีให้คราฟแล้วเหรอ หาไม่ นี่ไงเนี่ย มีให้คราฟ นี่ไง วันนึกว่าจะไม่มีซะแล้วนะ นี่ครับ Seal Apocalypse นะครับผม ค่าทำโดยรวมไม่แพงนะครับ เนี่ยใช้วาดอนใบหนึ่งนี่ครับไลเวิร์ดใบหนึ่งราคา สี่แสนเนี่ย เนี่ย เจ็ดแสนห้า นะครับ อันนี้ใบละเท่าไหร่ ห้าแสนนะครับผม อ่ะ ก็เนี่ย สี่แสนกว่าครับ เนี่ย สี่แสนกว่า แล้วก็นี่ครับ อันนี้ก็แพงหน่อย สองล้านนะครับผม อ่ะ แต่ค่าครับหมื่นเดียวครับ รวมๆกันประมาณ ห้า เอ็ม เราจะได้การ์ดเจาะเกาะมา สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ส่วนบวกนะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าก็รู้สึกว่า เอ้ย ไม่เล่นแล้วดูรู้สึกน่ารำคาญจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถใส่การ์ดพวกแบบอันนี้ได้นะ ก็ใส่การ์ดพวกมาดุกได้นะครับผม การ์ดมาดุกเดี๋ยวผมเปิดให้ดูน่าจะมีอยู่ การ์ดมาดุก มาดุก การ์ดมาดุก อ่ะ การ์ดมาดุกนะครับผม เนี่ยครับ จะทำให้เราไม่โดนใบนะครับ เพราะบอลก็ชอบใบใส่เรานะ เราเราก็โดนชอบโดนใบนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าน่ารำคาญมากเงี้ย ก็ใส่ไว้ก็ได้นะครับ ก็อาจจะลดเจาะก่อนสักนิดนึงอะไรอย่างงี้ แต่ส่วนตัวผมก็จะพกพานาเซียเอานะครับ เนี่ยที่ผมนี่อยู่ช่อง เอฟ ห้า ผมเนี่ย ช่องพานาเซียเอาไว้แก้ใบได้นะครับผมนะ ของเสียของผมก็จะอยู่ที่การเจาะเกาะนะ อย่างเนี้ย อย่างส่วนตาผมก็ใช้เป็น อี ยู ไอ ไปก่อนนะ เพราะได้เจาะ เอ็ม เอฟ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนปลาจริงๆแล้วก็มี ส่วนปลาเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ นะ ผมก็ใช้เป็น <laughs> ใบไม้ธรรมดานี่แหละนะ แต่เอาจริงก็ถ้าเอาให้ดีก็น่าที่ผมรู้สึกว่าโอเคนะ ส่วนปากที่ผมไปดูมาที่ดูโอเคก็น่าจะเป็นตัวของตัวหนวดนะครับผม เนี่ยได้เจ็ดได้ Magic Penetration สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ที่เหลือผมมองว่าเฉยๆแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ เนี่ยก็ใส่เป็นเนี่ยหนวดแกมป้าเบียดเอานะครับผม ไอ้กิชนาไว้เล่นกับเอาไว้เล่นในวอลเนาะนะครับ ราคาค่อนข้างแพงนะ เอาไว้เล่นในวอลแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ก็ในทีนี้ต่อมาก็อย่างปีผมก็ใส่เป็นปีกเนี่ยครับ ปีที่ได้จากกิจกรรมนะครับ เอ็ม ดี ไป สี่เปอร์เซ็นต์ โอเคละ อันนี้ก็ได้จากตัว Battle Pass รอบที่แล้วนะครับผม อืม ได้ เอ็ม เค สามเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ นะครับอ่ะที่มาดูส่วนของใส่เนี่ยจะเห็นว่าผมก็ใส่เป็นของ Eden หมดเลยนะครับผม เป็นของเบื้องต้นหมดเลยนะครับ อย่างโล่เนี่ยก็ดีมากนะ โล่เนี่ยได้เจาะเนี่ยผมก็ใช้เป็นโล่เจาะเกราะนะครับผมเนี่ยเจาะเกราะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตีบวกหกได้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ บวกสิบสองได้อีก หกเปอร์เซ็นต์ แล้วมันตีบวกง่ายครับนะไม่แพงมากนะครับ ใช้นี้ได้เลยนะอันนี้รวมๆกันก็เจาะเกราะอีกเท่าไหร่ สิบสองบวกสี่ สิบหก สิบหกบวก หก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะได้มาเยอะเลยนะครับผม เสื้อก็ผมก็ใช้เป็นเสื้อ ธรรมดาที่แหละครับ เสื้อตัวที่ไหนได้ เอ็ม ดี เค เปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ครับอ่ะก็ใช้ไปนะครับผมอ่ะ นะครับผ้าคลุมผมก็ใช้เป็นตัวผ้าคลุมเจาะเกราะ นะครับ ก็คิดว่าจะใช้นี้ยาวนะ อันนี้ดูผมว่ามันดูโอเคมากแล้วครับผ้าคลุมเจาะเกราะเนี่ยนะครับ เพราะว่าคลุมอันอื่นก็เหมือนจะเป็นผ้าคลุมเพิ่ม damage อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเราก็ต้องทำเจาะเกราะอยู่ดีนะเว้นแต่เราไป off แมวได้ได้เจาะเกราะนะ ก็ค่อยไปเอาออก แต่ผมว่ามัฟเนี่ยใช้ได้ยาวๆเลยครับผม อ่ะรองเท้าผมก็ใช้เป็นรองเท้าอีเดนหมดเลยครับ เพิ่ม แอล เอ็ม ดี เค นะ นะครับ ประดับก็ ก็ใช้ประดับ ตัวเริ่มต้นไอตัวในดันดิสเหมือนกันนะครับผมเนี่ย เอ็ม ดี เค สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมยังตีบวกไม่เสร็จได้แค่บวกสิบเอ็ด เดี๋ยวไปตีเพิ่มนะเป็นบวกสิบสอง จะได้ เอ็ม เค มาอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับตีบวกไม่ยากไง ชุดเนี่ยก็ใช้เล่นล่าบอสได้ชิวๆเลยนะครับผมอ่ะ ส่วนการ์ดที่โล่ก็อาจจะใส่เป็นพวกแบบ อ่าจริงก็การ์ดที่เขาแจกมาเพิ่ม damage บอสก็ใส่ได้นะครับผมอ่าหรือจะใส่มาน้ำกัน freeze ก็ได้อาจจะได้ยืนสู้กับบอสได้เพลินๆสบายๆหน่อยนี่ก็ได้นะครับอ่ะ พอการ์ดไปนั้นน่าจะได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ลงดันลิกนะครับส่วนการ์ดส่วนเสื้อเนี่ยผมก็ใส่เป็นมูหนักนะครับมูหนักดาวมูหนักดาวเนี่ยจะได้เจาะ def กับ M def สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเห็นบอกว่าต้องทำ M M def ไปก่อนนะครับจนกว่าจะทำ off แมวได้ก็ใส่เป็นมูหนักดาวไปก่อนนะครับค่าทำก็สูงอยู่นะครับแต่ทำมาผมว่าค่อนข้างคุ้มค่าครับการล่าบอสนี่ชิลเลย นะครับส่วนหลังก็ผมก็ใส่เป็นการ์ด อันนี้ก็คือผมไปใส่เอาไว้ไปไปสู้กับบอสไฟครับผมก็ใส่เป็นบุราฮันเอานะครับผม แต่จริงๆถ้าจะเอา damage นะนะ ถ้าจะเอาเป็นส่วนของ damage นะครับก็เอาเนี่ยการ์ดที่เขาแจกมาเนี่ยพวกเนี้ยใส่ได้หมดเลยเนี่ยพวกเนี้ยโล่เนี่ยอย่างเนี้ยก็ได้ อันนี้คือการ์ดแจกนะครับได้เนี่ยตี damage เอ็ม วี พี กับมินิแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ายังอ่าไม่มีมูหนักก็ใส่นี้ไปก่อนนะครับเนี่ยอันนี้ก็ได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ใส่ที่ผ้าคลุมนะผ้าคลุมก็ใส่ใบนี้ได้ได้แรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยเนี่ยใบแจกหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ใบแจกเหมือนกันนะได้ห้าสิบ ถือว่าของดี นะครับผม นะ นะครับแล้วก็ประดับพวกนี้อ่ะประดับผมก็ใส่การ์ดเป็นน้องอลิสไปนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้เจาะการ์ดมั้งยังไม่ได้ยังไม่ได้เจาะการ์ดนะครับอ่ะแล้วก็การ์ดผมก็ใส่เป็นการ์ด เอการ์ดใบแจกอลิสมาเดี๋ยวได้ เอ็ม เค บวกห้าสิบ Novice Mate เนี่ยครับ ประมาณนี้ของสวมใส่แล้วเกิดจากว่าอ่ะถ้าเกิดเราอยากจะได้ของที่ดีกว่านี้ใช้อะไรดี นะครับผม อ่ะถ้าเป็นของที่ดีกว่านี้ก็คงต้องแนะนำว่า นะครับ อ่ะเดี๋ยว สักครู่นะฮะถ้าถามว่าของที่ดีกว่านี้อะไรดีถ้าเป็นตัว เสื้ออ่าถ้าเป็นตัวเสื้อผมอยากจะเปลี่ยนเสื้อจะใช้อะไรดีนะครับถ้าเสื้อผมก็แนะนำจะเป็นตัว Silver Robe นะ Silver Robe ไม่รู้อยู่หรือเปล่า นะครับ ไม่รู้อยู่ในนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นตัวนี้ครับ Silver Robe นะครับผมอ่ะ Silver Robe เนี่ยอ่ะนะ มาจากการขัดลายด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็ได้ buff ทำให้เราสามารถไล่ทันทีนะครับผม แล้วถ้าเกิดเราไปใส่กับตัว Statue of Angel นะครับก็คือจะเป็นตัวโล่ อันนี้นะครับนี่นะครับ มันจะได้ เอ็ม เค อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ combo กันเท่ากับถ้าถ้าเกิด combo กันทั้งคู่ก็ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าดีมากแล้วก็ มันได้ เอ็ม เค บวกหนึ่งตาม เอ็ม เดฟ ของเราด้วยนะครับโล่อันนี้ผมถือว่าโอเคเลยนะครับก็ใช้นี้ได้นะ Silver Robe นะครับ ใช้สีค่าคำก็ไม่ได้ยากมากนะครับไปเจาะเจาะรูได้อะไรได้นะครับเนี่ยแล้วก็มันได้ max เลือดอะไรพวกนี้นะครับรู้สึกถ้ารีถ้าเกิดเราไปอัปเกรดจะได้ เอ็ม เดฟ เพิ่มมาด้วยนะครับเล่น combo กับตัว โล่อันนี้ก็คือโอเคเลยนะครับแต่ถ้าเราจะไม่ใช้ก็ใช้เป็นตัวอื่นก็ได้ นะฮะ ก็อาจจะใช้เป็นตัว Exhausted เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยออลีนกาวก็ได้ครับผมเสื้อออลีนก็ใช้ได้ อืม นะครับ รองเท้าก็แนะนำเป็นตัวรองเท้าแก้วนะ รองเท้าแก้วนะครับผม จะได้ เอ็ม เค สามเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ครับผมเจาะรูเข้าไปครับก็ตีสักบวกแปดก็น่าจะเพียงพอแล้วครับเห็นเขาขอบวกแปดมั้งผมจำไม่ผิดนะฮะ แต่ตัวผมยังไม่ได้เริ่มทำอะไรพวกนี้เลยนะครับผม ส่วนประดับเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนะครับประดับดุลฮันนะครับผมดุลฮันนี่ดีมากๆนะครับผมของแต่ว่าแพงครับดุลฮันแพงมากนะครับอืม นะถ้ามีงบค่อยทำนะแต่ถ้าเกิดอยากจัดเต็มก็จัดได้เลยครับดุลฮันนี่คือแบบแรงแน่นอนนะครับผมนะครับแล้วก็อย่างนึงคือออลีนนะครับผมออลีนก็จะได้ เอ็ม เค สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีออฟอีกก็ใส่เป็นคู่กันนะ อาจจะใส่เป็นดุลฮันออลีนอย่างนี้ก็ได้ นะครับ หรือถ้ามาเหนือดุลฮันสองข้างได้ครับ เอาเลยแล้วกันนะครับผมแต่บอกเลยว่าแพงครับดุลฮันทำแพงมากนะครับตอนแรกๆยังราคาแบบ สองสาม เอ็ม ตอนนี้ ห้า เอ็ม แล้วครับผมก็ทำไม่ทันเหมือนกันก็ไม่เป็นไรค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปนะครับผมก็รอไปซื้อของเก็บตกเขาแล้วกัน นะครับ โอเคประมาณนี้ นะครับของสวมใส่นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาทำของสวมใส่เพิ่มเติมแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าประมาณนี้ครับใช้ของที่ได้จากริฟนะครับดันริฟนะครับ เนี่ย ดันริฟพวกนี้นะครับเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยแค่นี้ก็เพียงพอในการเล่นแล้วนะครับผมส่วนจะอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมต่อก็ค่อยว่ากันนะครับ นะประมาณนี้นะครับผม อ่ะทีนี้ก็มาในส่วนของตัวเฟืองกันบ้างนะครับ ตัวเฟืองเนี่ยบอกได้เลยว่า นะครับ ในส่วนของตัวเฟืองนะครับผมอ่าเฟืองของแมกนัสนะครับที่สำคัญสำคัญจะมีอะไรบ้างนะครับอ่ะ คุณอาจจะบอกว่าอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าอ่ะไปอัพอันนี้ก่อนไหม Holy Attack อะไรเงี้ยครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันมันได้น้อยนะนะครับ ถ้าแนะนำนะครับผมแนะนำนะครับผมแนะนำว่าให้มาทาง ให้มาเอา เฟืองในส่วนของ Magnus Mastery ก่อนนะครับผมถามว่าทำไมนะครับผมจุดสามจุดนี้มันดียังไงนะครับ นะครับมันจะช่วยลด delay ลงนะครับผมแล้วก็ แมกนัสเนี่ยจะตีได้ทุกเผ่านะครับผมคือแมกนัสดั้งเดิมของเขานะครับเขาจะไม่สามารถตีเผ่าอื่นได้นอกจาก monster เผ่า Undead กับ Demon เท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเรามี skill อันนี้ นะครับมีจุดตรงนี้สามจุดนี้นะครับ เราจะตีทุกเผ่าได้นะครับแต่ damage จะเราจะเบาลงนะครับมันจะเราเข้าได้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ทั้งหมดนะครับผมอ่ะ เพราะงั้นไม่ต้องแปลกใจว่าเอ้ยทำไมเราไปตี monster เผ่าอื่นแล้ว damage มันไม่เท่ากับที่เราไปตี Demon Undead ก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะมันได้แค่สามจุดนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ นะครับผมแต่มันลด cooldown แต่มันลด delay แมกนัสให้นะครับก็ถือว่าดีมากๆแนะนำว่าให้มาเอาสามจุดนี้ก่อนนะครับเราจะได้ตีได้ทุกตัวนะครับถ้าเราไม่มีสามจุดนี้นะครับแมกนัสจะไม่ทำสามารถทำ damage กับ monster เผ่าอื่นได้นะครับผม จากนั้นเราก็ค่อยไปเอาพวกจุด ที่เป็นตัว damage นะครับก็คือ Magnus Empower นะครับผมเนี่ยเนี่ยผมอัพไปแล้วบางส่วนนะครับเนี่ยจุดนี้เนี่ยจุดนี้สามสิบ สามสิบเนี่ยจุดนี้อันนี้ผมไม่ได้อัพนะครับเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะมีทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้าจุดสิบเก้า คูณสามเท่าไหร่ประมาณเกือบเกือบห้าร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือถ้าอัพครบเนี่ยคือแบบยิงแรงแบบพุ่งทะลุแน่นอนนะครับผมนี่คือยังอัพไม่เสร็จนะครับก็เนี่ยอัพพวกนี้นะครับหลักๆก็เนี่ยอัพพวก Mastery ก่อนแล้วก็มาอัพ Empower นะครับผมจากนั้นก็ค่อยอัพไปพวกแนวทางแบบ พวกอย่างอ่า อย่างอันนี้ก็ได้ครับเนี่ยอย่าง Holy Damage อ่ะค่อยๆไปอัพเพิ่มอะไรอย่างงี้นะครับ เนี่ย อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจที่จะอัพก็คงจะเป็นในส่วนของตัว Aspersio Multi Effect แต่มันค่อนข้างไกลนะ นะครับผมอันนี้ก็คือถ้าเราเคลือบเนี่ยเราก็จะเป้าหมายในก็จะโดน damage ธาตุแสงแรงขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันมีสามจุดก็ สามเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่ม damage ขึ้นมาได้นะครับก็คือเคลือบใส่ตัวเองก่อนแล้วก็ไปตีมอนไปตีบอสตีบอสก็จะแรงขึ้น นะครับ แล้วก็อาจจะมีพวก Suffragium จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับอันนี้คืออยู่นานขึ้นนะครับ อ่า คิดว่าหลักๆประมาณนี้นะครับนะ ประดับประมาณนี้เพราะว่ามันไม่มีไม่มีมันมีแต่ delay ไม่มี cooldown นะครับเพราะงั้นประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วที่เหลือก็แล้วแต่แล้วนะครับก็จะไปทาง sup เพิ่มก็ได้ skill sup ก็อย่างพวก Phase Play พวก Coliseo Heal อะไรไปทางพวกนี้เอาก็ได้ หลักๆก็ที่ผมแนะนำก็จะเป็นอ่า Magna Exorcismus Mastery Empower แล้วก็พวก Holy Damage แล้วก็ไปที่ Aspersio นะประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วในการใช้ตัวเฟืองทั้งหมดนะครับ ส่วนที่เหลือก็เหลือที่ของสวมใส่และนะ Memory Memory อะไรก็แล้วแต่นะครับผมโอเคเอาไว้เดี๋ยวขอสวมใส่ผมมาอัปเดตแบบจริงจังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเอาไว้ค่อยๆทำไปกันเนาะเพราะว่าทำเยอะมันก็ไม่ไหวนะเราก็ค่อยๆเล่นไปนะครับเกมมันก็เล่นเรื่อยๆอยู่แล้วนะแค่นี้ก็สู้บอสล่าบอสสนุกแล้วนะครับนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับไกด์นะครับ Archbishop สาย Magnus นะผมก็เรามาเล่นกันดูนะเรามาเล่นกันดูนะครับนะล่าสุดผมก็ไปล่า mini boss เล่นๆนะครับผมก็ไปล่ามาได้นะฮะไปล่ามาได้นะครับอ๋อมันรีไปแล้วนะครับตัวรีไปแล้วนะครับชื่อผมโดนทับไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ผมก็ไปล่ามาเรียบร้อยแล้วก็ไปล่ากันได้นะครับเนี่ยตอนนี้ผมก็ล่าได้วันนี้ผมล่าได้ห้าตัวแล้วบอสอีกสามตัวนะครับก็เดี๋ยวไปล่าให้ครบก็จบนะครับอ่ะครับก็ขอฝากช่อง TKGaming ไว้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับนะช่วยขาการกดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับนะช่องจะได้เติบโตนะผมก็รอติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผมจากตัวเกม ROMC หรือแล้วเราออนไลน์ Mobile Classic นะครับอ่ะโอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะฮะ